สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor นะครับ ช่องนี้ทำอยู่เกมเดียวนะฮะ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ จัดอันดับฮีโร่ที่อ่อนแอที่สุดใน rov สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะวนมาที่จัดอันดับนะ ซึ่งเป็น request จากน้องๆกันนะฮะการจัดอันดับในช่องเนี่ยมันมีเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงแต่ฮีโร่เก่งๆต่างๆใช่ไหมแต่วันนี้นะมาพูดถึงฮีโร่ที่อ่อนแอกันบ้างนะฮะซึ่งตัวพี่เองเนี่ยได้มีการโพสต์ไปในชุมชนมาถามความคิดเห็นของน้องๆกันนะครับดังนั้นการจัดอันดับในวันนี้เนี่ยจะเป็นผลโหวตในชุมชน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นความเห็นส่วนตัวของพี่เองอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหตุผลเนี่ยมันจะรวมเลยทั้งใน gameplay แล้วก็เนื้อเรื่องแต่จะเน้นเนื้อเรื่องมากกว่านะฮะไปเราไปดูกันดีกว่านะว่าใครจะติดอันดับฮีโร่อ่อนแอกันบ้างเริ่มที่อันดับที่เจ็ดเฮเลน อันดับแรกมาอยู่ที่สาวสวยฮิวเก่งคนล่าสุดจากดินแดนอาฟาต้านะฮะซึ่งน้องเฮเลนเนี่ยมีเรื่องราวมากมายดราม่าก็มีเพราะเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่เข้ามาแทนฮีโร่เก่าอย่างเพน่าจากเนื้อเรื่องเนี่ยเฮเลนเป็นสาวน้อยที่มีพลังพิเศษแต่ด้วยโชคชะตาที่บอกว่าถ้าหากน้องเนี่ยไม่สามารถ control พลังนั้นได้พลังมันจะกลับมาทำร้ายเธอเองส่งผลให้อาจารย์เพน่าเนี่ยไม่ค่อยสอนอะไรมากนะแต่ถึงไม่สอนเนี่ยเฮเลนก็ไม่ได้มีพลังอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะฮะและอีกอย่างข้อมูลจากเนื้อเรื่องเนี่ยเฮเลนเป็นคนที่ไม่ถนัดการต่อสู้อารมณ์เป็นฮีโร่ support เลยนะครับแต่น้องจะมีพลังโดดเด่นทางด้านการฟื้นฟูและก็ความสามารถในการดูแลทุ่งดอกไม้แห่งวิญญาณซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญในป่าอฟาต้านั่นเองอันนี้ถ้าใครยังเห็นภาพไม่ชัดเกี่ยวกับความอ่อนแอของน้องเนี่ยลองไปเล่นในเกมดูนะครับเฮเลนเป็นตัวหนึ่งที่ไม่มี damage เลยทุกคนดังนั้นถึงแม้ว่า skill จะคล้ายกับเพน่าแต่ว่าการเล่นไม่เหมือนกันนะครับสาเหตุที่น้องเนี่ยโหวตเฮเลนนั้นเข้ามาบอกว่าเฮเลนเนี่ยทำได้แค่ heal แต่สู้ไม่ได้เลยอันนี้เหตุผลน่าจะมาจาก gameplay หลักอ่ะต่อมาอันดับที่หกวิสน้องคือฮีโร่ที่น่าจะเด็กที่สุดในเกมแล้วส่วนตัวพี่คิดว่าวิสเนี่ยอายุไม่เกินแปดขวบนะฮะซึ่งจากข้อมูลแล้วก็คลิป คิว แอนด์ เอ ที่มีน้องคนนึงเคยถามว่าใครเป็นฮีโร่ที่อ่อนแอที่สุดในตอนนั้นพี่ตอบวิสนะฮะเพราะด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นเด็กมากแล้วก็อาวุธของน้องเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่พี่แม็กเนี่ยสร้างให้จากเนื้อเรื่องเพราะตอนนั้นวิสเนี่ยจะออกไปศึกษาระเบิดไกลๆพี่แม็กเป็นห่วงไงก็เลยแบบสร้างหุ่นยนต์ให้แต่ออกไปไม่ทันห้านาทีต้องกลับมาแล้วนะเพราะว่าหุ่นยนต์นั้นน้องวิสทำพังนะฮะซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยพี่คิดว่าวิสเนี่ยคือเป็นเด็กธรรมดาเลยถ้าหากไม่มีอาวุธหุ่นยนต์นั้นทำให้พี่ตอบใน คิว แอนด์ เอ แบบนั้นแต่ว่าผลโหวตในวันนี้เนี่ยวิสมาอยู่ที่อันดับที่หกนะฮะถึงแม้ว่าในเกมจะเฟี้ยวฟ้าวแต่จากประวัติเนี่ยเหมือนที่บอกแหละพี่มองว่าวิสเนี่ยเป็นเด็กซนที่ชอบศึกษาเรื่องระเบิดที่น่ารักน่ารักคนนึงที่มีพี่แม็กซ์แล้วก็ลุงมอเรนเนี่ยคอยดูแลตามใจทุกอย่างดังนั้นถ้าคิดจากเนื้อเรื่องไปเจอฮีโร่โหดๆในเกมเนี่ยวิสไม่น่าจะสู้ได้นะฮะและสาเหตุที่น้องเนี่ยโหวตวิสเข้ามาบอกว่าถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยน้องจะทำอะไรไม่ได้เลยอันนี้ก็สอดคล้องกับสิ่งที่พูดไปแล้วด้านบนนะจ๊ะต่อมาอันดับที่ห้าแอนเน สาวแว่นพลังเวทสายลมจากโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนมาติดที่อันดับนี้นะฮะจากข้อมูลนะฮะแอนเนตคือนักเวทที่เพิ่งใช้พลังเวทสายลมได้ไม่นานถึงแม้ว่าเธอจะเก่งทฤษฎีมากก็ตามหลังจากได้รับคำแนะนำจากเซฟิร่าทำให้แอนเนตเนี่ยเริ่มใช้พลังได้นะฮะแอนเนตยังมีความมึนๆโกโก้อยู่บ้างสิ่งนั้นมันบ่งบอกได้ว่าเธออาจจะไม่ถนัดการต่อสู้หรืออ่อนแอไปบ้างแต่มันก็เป็นตัวตนที่น่ารักของน้องจนได้ฉายาว่ายายบ้องโดนตกเลยคำว่ายายบ้องบอกเลยนะฮะแล้วจากเนื้อเรื่องหลักของแอนเนตเนี่ยมันมีอยู่ตอนนึงที่แอนเนตเนี่ยไปประจำการที่เกาะข้างโรงเรียนคาโน่ใช่ปะแล้วก็ชาวบ้านอ่ะไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เพราะว่าน้องทำพลาดบ่อยแต่มีอยู่ครั้งที่แอนเนตเนี่ย detect ได้ว่ามันจะมีพายุลูกใหญ่มาทำลายหมู่บ้านแล้วเธอตัดสินใจนะครับไปเผชิญหน้ากับพายุลูกนั้นและสุดท้ายเนี่ยแก้ปัญหากำจัดพายุไปได้เออเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยชาวบ้านรักเธอมากแล้วก็โหวตให้เธอเนี่ยเป็นนักเวทประจำเกาะไปเลยและสาเหตุที่น้องเนี่ยโหวตให้แอนเนตขึ้นมาอ่อนแอที่สุดบอกว่าถึงนางจะเก่งเรื่องเวทสายลมแต่เป็นนักเวทฝึกหัดไม่ได้ต่อสู้กับใครก็เลยคิดว่าอ่อนแอที่สุดอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะต่อมาอันดับที่สี่คริสซี่ อันดับนี้เนี่ยวนกลับมาที่อาณาจักรอาฟาตาอีกหนึ่งครั้งกับเจ้ากิ้งกบจอมขี้เกียจนะฮะด้วยความที่ไม่ชอบทำอะไรเลยชอบนอนเฉยๆกินผลมะกอกส่งผลให้คริสซิกอาจจะเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่มีใครหลายคนคิดว่าเขาอ่อนแอนะครับแล้วก็สไตล์การต่อสู้ของคริสซิกไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาไม่ถนัดการต่อสู้ตรงๆนะแต่เขาจะมีความสามารถในการพรางตัวเออช่วยคนอื่นในการหลบหนีจากศัตรูได้อะไรแบบนี้แล้วก็จากเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยในภารกิจครั้งหนึ่งเขานี่แหละเป็นคนทำให้เซเลมและคิวกอนเนี่ยหนีออกมาจากฝูงปีศาจอบิสที่มารุมได้สไตล์คริสซิกคือการ support นะเหมือนตำแหน่งของเขาในเกมนะฮะและสาเหตุที่น้องเนี่ยโหวตคริสซิกมาบอกว่าด้วย skill ของนางสร้าง damage ได้น้อยมากเมื่อเทียบกับ support ตัวอื่นทำให้หนูคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่อ่อนแอค่ะและอีกคนบอกว่าฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยยังพอมี damage บ้างแต่ว่าคริสซิกเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถปะทะตรงๆได้อะและไม่ได้มีเวทสร้าง damage แบบจริงจังอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลจาก gameplay เป็นหลักแต่เนื้อเรื่องมันก็แบบ point ไปทางนี้นะถึงแม้ว่าคริสซิกจะอยู่ในสงครามเนี่ยแต่เขาเป็นหน่วย support หน่วยสนับสนุนหน่วยข่าวกรองอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นตัวแทงหรือตัวปะทะนะครับต่อมาอันดับที่สามอลิสมาถึงฮีโร่เด็กน้อยน่ารักอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่กับเกม Arena of Valor มาอย่างยาวนานรวมถึงได้รับตำแหน่งแอดมินของ Garena อาร์ โอ วี Thailand Facebook อีกด้วยจากประวัติเนี่ยอลิสคือทายาทลำดับที่สามของอาณาจักรนอร์แมนกษัตริย์เทนได้ส่งน้องเนี่ยไปเรียนเวทมนต์ที่เวดาและสุดท้ายน้องก็ได้จุติเป็นเทพจักรราศีถึงแม้ว่าจะมีพลังและความฉลาดมากๆแต่ด้วยความที่อลิสเนี่ยเป็นเด็กน้องเนี่ยยังติดความเล่นซนมีความคิดต่างๆแบบเด็กๆซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็อาจจะ represent ถึงความอ่อนแอก็ได้แต่มันก็แสดงถึงความสดใสที่หาได้ยากในฮีโร่ตัวอื่นโดยเฉพาะฮีโร่วัยผู้ใหญ่นะฮะในเนื้อเรื่องก่อนน่ะมันเคยบอกว่าอลิสเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กแต่ว่าตอนที่เวด้าเนี่ยมีปีศาจมาบุกน้องมาช่วยแต่ในประวัติใหม่ข้อมูลที่บอกว่าน้องเคยช่วยเวด้ารบเนี่ยหายไปแล้วนะอลิสก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งแหละถึงแม้ว่าจะมีพลังเวทจากเวด้าก็ตามถ้าต่อสู้จากเนื้อเรื่องนะไม่ใช่จากในเกมนะอลิสอาจจะยังต่อสู้กับใครไม่ได้นะแต่ในเกมเนี่ยบอกเลยว่าตัวป่วนเลยนะครับใครโดนอลิสปั่นเนี่ยบอกเลยว่าหัวร้อนอย่างแน่นอนและสาเหตุที่น้องเนี่ยโหวตอลิสเข้ามาบอกว่าพอน้องยังเด็กก็เลยคิดว่าอ่อนแอน่าจะต้องมีคนคอยช่วยอยู่ตลอดด้วยความที่น้องเป็นเจ้าหญิงนะจากเนื้อเรื่องเนาะต้องมีแบบบริวารรายล้อมต่างๆนะฮะต่อมาอันดับที่สองลูอี ลูอี้คาวาอี้คาวาอี้คาวาอี้นะครับน้องเนี่ยคือวิสุทธิชนชาวเวด้าที่ราชินีอิลูเมียเนี่ยไปนำตัวมาที่นี่เอง แล้วก็เป็นหนึ่งใน สาม กลุ่ม Light Follower ที่คอยปฏิบัติภารกิจตามคำสั่งของท่านทูเลน ถือว่าเป็นวิสุทธิชนที่มี airtime ในเนื้อเรื่องแล้วก็ RoV Comic ค่อนข้างเยอะนะสำหรับน้องลูอี้นะครับแล้วก็จากข้อมูลประวัติเนี่ยลูอี้คือฮีโร่ support ที่ชัดเจนมาก เธอเนี่ยโดดเด่นในการใช้พลังมิติ แต่ว่าไม่ถนัดการต่อสู้เลยนะเหมือนที่ได้บอกไว้ใน comic เนี่ยแต่ position ของลูอี้เนี่ยมันประมาณนี้อยู่แล้วเพราะว่า Light Follower ทั้ง สาม คนเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีความสามารถมีทักษะที่โดดเด่นต่างกันออกไปลูอี้เป็นตัว support ที่ดีมากนะในความเห็นของพี่ในกลุ่มนั้นนะฮะและสาเหตุที่น้องเนี่ยโหวตลูอี้กันเข้ามาบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีพลังโดดเด่นเกิดจากพลังงานที่สมบูรณ์ที่สุดแต่ความอ่อนแอก็แสดงอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางการพูดความไม่มั่นใจ อีกคนบอกว่าขอโหวตให้ลูอี้ครับเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อต่อสู้ ขนาดเอาไปเทียบกับฮีโร่ human บางตัวหรือบางเผ่าเนี่ยยังมีทักษะพลังเวทหรือการต่อสู้ที่มากกว่า เหมือนที่บอกแหละว่าลูอี้เนี่ยเขาวาง position สำหรับเป็นฮีโร่ support เป็นฮีโร่นุ่มนิ่มน่ารักน่ารักเก่งในการช่วยเหลือเป็นหลักนะฮะและสุดท้ายอันดับที่หนึ่งจัดอันดับฮีโร่ที่อ่อนแอที่สุดใน ROV นั่นก็คือ อาญา โอ้โห บอกเลยว่าคะแนนเยอะท่วมท้นจริงๆนะสำหรับน้องอาญานะฮะ สังเกตไหมว่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นฮีโร่อายุน้อยฮีโร่ support เกือบทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่บอกแหละมันเป็น position มันเป็นตำแหน่งที่แบบไม่ได้โดดเด่นทางด้านการต่อสู้ แต่ไปโดดเด่นทางอื่นแทนนะฮะ แล้วอันดับหนึ่งจากผลโหวตก็คือน้องอาญาคนนี้นะครับ จากประวัติเนี่ยอาญาคือกระรอกน้อยที่สามารถแปลงร่างเป็นเอลฟ์ได้ แล้วก็น้องเนี่ยเป็นคนชอบเสียงเพลง ด้วยความฝันอยากจะเป็นไอดอลเนี่ยทำให้น้องฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอด เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเผ่าไหนหรือชาติพันธุ์ไหนก็ตามปณิธานบอกเลยว่าปณิธานไอดอลชัดๆ ซึ่งมันมีข้อมูลเสริมที่พี่ชอบมากเขาบอกว่าอาญาเนี่ยไม่ได้เสียงดีมาตั้งแต่ต้นนะ ไม่เหมือนคริกซี่อะไรแบบนี้ที่แบบเป็นเอลที่เสียงดีใช่ไหมแต่อาญาเนี่ยต้องฝึกฝน แต่เสียงของน้องเนี่ยสามารถทำให้ Holy Dragon หรือที่น้องเรียกว่าเจ้าขาวเนี่ยสงบลงได้ ถ้าใครตามเนื้อเรื่องบอกเลย Holy Dragon เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะอาญามีทักษะในการ control หรือว่าควบคุมมันได้ก็คือแบบสุดๆ ซึ่ง ability นี้ของอาญาเนี่ยพี่คิดว่าอาจจะเป็นพรจากต้นไม้โลกก็เป็นได้นะครับ และเหตุผลที่น้องๆเนี่ยโหวตให้อาญาอ่อนแอที่สุดอะบอกว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยน้องได้แค่ร้องเพลงเท่านั้น อีกคนบอกว่าขอโหวตให้อาญาเพราะว่าฮีโร่ตัวอื่นเนี่ยยังมีการต่อสู้แบบอื่นเช่นวิสมีหุ่นยนต์อลิสมีพลังเวทลูอี้ก็พอมีประสบการณ์แต่อาญาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับไว้ใช้ต่อสู้ อีกคนบอกว่าโหวตให้อาญาเนื่องจากในเนื้อเรื่องน้องร้องเพลงอย่างเดียว ถ้าไม่มีคนอยู่ข้างๆจะต่อสู้ไม่ได้ และพลังของอาญาเนี่ยควรค่าแก่การ support ให้คนข้างๆมากกว่า อีกคนบอกว่าน้องอาญาเอาแต่ร้องเพลง และน้องเนี่ยเป็นคนที่ตีเบามากๆ อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลทั้งหมดของคนที่โหวตอาญามานะ ซึ่งจากผลโหวตแล้วก็จากคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยพี่คิดว่าถึงแม้ว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นโหวตฮีโร่ที่อ่อนแอใช่ปะซึ่งส่วนใหญ่จะติ้งต่างไปว่าไม่ถนัดการต่อสู้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เป็นตำแหน่ง support เนี่ยฮีโร่เหล่านี้ส่วนใหญ่นะก็จะมีข้อดีและความถนัดทางด้านอื่นที่แตกต่างกันออกไป เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับจัดอันดับฮีโร่ที่อ่อนแอที่สุดใน ROV ในวันนี้นะก็หวังว่าจะชอบกัน แล้วก็ถ้าหากมีฮีโร่ตัวอื่นที่น้องคิดว่าอ่อนแอแต่ไม่ติดในโพลนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรค่อยติดตามนะฮะไปแล้ว สวัสดีครับ